สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้ มาแบบด่วนๆเพราะว่า เพิ่งลงมาจากบ้านบนภูนะคะ ไป ดูสถานที่นะคะตรงไร่นะคะครูบาอาจารย์ท่านมาโปรดสมาชิกในโครงการเส้นทางธรรมนะคะเพราะว่า ท่านเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแม่ตะวันพามาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะอันนั้นมาสามบ้านสี่บ้านนะคะ สี่ห้ากับวิเชียรบุรีนะคะทีนี้มันมันมันยังไม่แล้วเสร็จนะคะเหตุที่ไม่แล้วเสร็จคือมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เจ้าของบ้านนะคะน้องๆหรือสถานที่เนี่ยต้องการอยากได้ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะมาช่วยสวดมนต์ให้หน่อยแล้วก็พวกเราทั้งหลายที่ห่างไกลพระนะคะในบริเวณใกล้เคียงก็จะได้มา ร่วมนะคะถวายพระทหารพอดีแล้วจังหวะเดียวกันกับ คุณพ่อของน้องอ่ะนะคะก็ เสียชีวิตนะครบรอบร้อยวันพอดีนะคะก็เลยมีโอกาส ได้นิมนต์ท่านจากบ้านแม่ตะวันตอนคุณพ่อแม่ตะวันเสียนะคะก็ได้ลงมาที่นี่แล้วก็วันนี้ฝนตกหนักมากขึ้นไปเพื่อที่จะทำห้องน้ำตอนไว้ต้อนรับไว้รับรองนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตอนที่ท่านไปพักที่ไร่นะคะเพราะว่ามันอยู่ในในพรรษาแต่การออกมานี้เขาเรียกว่าตัดสหะนะคะก็คือมีการตัดสหะมาเพียงหนึ่งคืนนะคะ ก็วันที่สามสิบเนี่ยก็อีกสามบ้านสี่บ้านนะคะสามสิบนี่สามบ้านสี่บ้านคือ อีกบ้านน้องคนหนึ่งที่วังลีเนี่ยให้ท่านฉันเสร็จแล้วท่านก็จะเดินไปแต่ละบ้านนะคะเป็นกำลังใจว่างั้นเถอะนะคะอาพูดง่ายๆแต่ถ้าอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ทราบว่า พวกเราจะเข้าใจไหมนะคะแม่ตะวันก็เลยถือโอกาสนี้กลับมาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ อดที่จะ เอาหน้าออกมาไม่ได้ถึงจะไม่สวยแต่ก็อยากจะให้เห็นหน้าเหมือนเดิมละค่ะนานๆครั้งค่ะเพราะว่ามี สมาชิกนะคะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณธนกฤษนะคะโยธาวงศ์ไม่ทราบว่าอ่านภาษาอังกฤษถูกไหมนะคะ เขียนไว้บอกว่าคุณแม่ตะวันลองนั่งสมาธิให้สามตัวตรงๆดีครับคงดังครับประเทศปัจจุบันตการก็พยายามหาปาฏิหาริย์เหนือโลกเสกเป่าธรรมะปัจจุบันเกิดแค่เนื้อในใจตนขอรับ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากแสดงว่าผู้สดับธรรมผู้นี้นะคะก็ มีปัญญาตามทันธรรมอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งที่เผยแพร่ธรรมในศาสนาก็ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้ช่วยกันนะคะก็ลองช่วยกันดูว่าอันเนี้ยถ้าฟังแล้วมันสามารถที่จะทำให้เข้าใจได้ง่ายนะคะหรืออาจจะเป็นหนึ่งคำตอบให้กับเพื่อนๆของเราญาติๆของเราแม่ตะวันก็ยินดีนะคะเพราะว่า การ การที่เผยแผ่ธรรมหรือทำบุญด้วยการเป็นธรรมที่ตรงทางเนี่ย จะทำคนเดียวมันคงยากนะคะเหมือนพระพุทธองค์ใช่ไหมคะเป็นมีพระพุทธครั้งแรกแล้วก็ต้อง มีพระธรรมใช่ไหมพระองค์บวชในศาสนาองค์แรกเรียกว่าพระพุทธใช่ไหมตอนนั้นยังไม่เรียกพระพุทธเจ้านะคะเสร็จต่อมานะคะพระองค์ก็ มีพระธรรมนะคะธรรมจักร วัตนสูตรธรรมจักรกับตวัตนสูตรเนี่ยนะคะ ก็มีพระธรรมแล้วต่อมาก็มีพระสงฆ์นะคะก็คือว่ามีโกณฑัญญะใช่ไหมคะมีวัปปะทัตติยมหานามะอสิธิที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันซึ่งพระอัญญาโกณฑัญญะนั้นถึงซึ่ง พระโสดาบันปฏิผลจึงเรียกว่าอัญญาโกณฑัญญะนั่นแหละพระสงฆ์ครบในวันนั้นมีทั้งพระพุทธพระธรรมพระ อริยสงฆ์เจ้านะคะครบในวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้น คนที่เป็นพระสงฆ์นี่เองก็ก็คือช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะเพราะนั้นต่อมาก็ พวกเราเนี่ยค่ะจะช่วยกันนะคะเพราะว่า ขาดซึ่งบริษัทสี่แล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ก็มิได้เพราะนั้นบริษัทสี่เนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะเราพวกฆราวาสก็จงร่วมมือกันช่วยเหลือกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อ่าอีกอย่างหนึ่งวันนี้อืมตอนที่ไปนั่งอยู่ตรงกลางไร่เขานะคะ นะคะมีน้องๆพี่ๆเขาช่วยกันดูเรื่องรถขนอิฐขนดินขนหินขนทรายเข้ามานะคะแล้วก็ไปขึ้นข้าวโพดกันสาวๆก็พากันช่วยกันเอาเสาลงนั้น แม่ตะวันก็นั่งเขี่ยโทรศัพท์หาคลื่นยากมากเลยบนภูเขานะคะพอดีมีวัดอยู่ตรงนั้นพอดีวัดท่านใช้อินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็เจ้าของที่เนี่ยเขายกที่ให้วัดนะคะเพราะฉะนั้น วัดก็เลยอนุญาตให้เขาใช้อินเทอร์เน็ตได้ถ้าถ้าไปบนยอดเขานะคะ ทีนี้แม่ตะวันก็ไปเห็น ไปเห็น คลิปหนึ่ง จากอินเทอร์เน็ตนะคะ คลิปนั้นน่ะ เห็นเขาพูดแล้วก็โอ้ ไม่อยากที่จะใช้คำว่าต่อต้าน นะคะหรือใช้คำว่ามาทะเลาะกันนะคะไม่ไม่ไม่นะคะถ้าว่าหมาเห่าแล้วก็บอกว่าอย่าเห่าตอบมันจะเกิดหมาตั้งเกิดขึ้นทั้งสองตัวไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งไม่ใช่อะไรนะคะเพียงแต่ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงคิดเห็นกับใครคิดเห็นกับพวกเราทั้งหลายที่เข้ามาฟังเนี่ยแหละค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรคุณควรสดับให้ดีคือฟังให้ดีนะคะฟังแล้วให้มันวิ่งมาที่ใจ ได้กลิ่นแล้วให้มันวิ่งมาที่ใจ ตากระทบแล้วให้มันวิ่งมาที่ใจหูตาจมูกลิ้นเนี่ยให้มันกระทบวิ่งมาที่ใจเสร็จแล้วให้คุณกลั่นกรองนะคะอายตนะห้านะคะหรือลงรวมเป็นอายตนะหกอินทรีย์ห้าแล้วก็มาลงรวมที่ใจเป็นอินทรีย์หกนะคะทำไมต้องว่าอย่างนั้น เขาบอกว่านิพพานที่ปลายจมูก มันไกลตัวนะคำว่านิพพานเนี่ย เราฟังเขาพูดแล้วโอ้โห เขาบอกง่ายนิดเดียว <laughs> ถ้าง่ายนิดเดียวพระคงไม่บวชกันไม่รู้กี่พรรษาจนแก่ตายในพรรษาในผ้าเหลืองนะคะถ้ามันง่ายนะถ้ามันง่ายนะคะเออ คนที่บอกว่าง่ายคือยังไม่เข้าใจห่างอีกเยอะนะคะห่างอีกเยอะนะเพราะว่าคนที่ปฏิบัติเนี่ยมันยังมีขั้นตอนเหมือนที่แม่ตะวันบอกนะคะเหมือนเราอะนะคะอยู่ปหนึ่งแล้วจะกระโดดไปมหาวิทยาลัยได้ไหมเราต้องคิดนะอ่ากลั้นหายใจแล้วหลับตาที่เราไปนั่งเรียนเอ่อนั่งเรียนรวมกับเขาเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะเข้าใจไหมอ่ะอ่าแม่ตะวันฝากแค่นี้ฝากให้คิด มาคนอยู่ปหนึ่งแล้วบอกว่าเอ้ยทำใจให้สบายนะมึงไม่ต้องไปคิดอะไรมากมึงไม่ต้องมีอะไรมากหรอกอ่ะโอเคสมมุติว่าครูประจำชั้นของอาจารย์ประจำชั้นอาจารย์ที่กำลังสอนของมหาวิทยาลัยปล่อยให้คุณเข้าไปนั่งก็แล้วกันนะปล่อยให้คุณเข้าไปนั่งเห็นว่าคุณนี่บริสุทธิ์ด้วยใจอยากจะเข้ามานั่งอยากจะเข้ามาฟังเขาปล่อยให้คุณเข้าไปอย่างเงี้ย คุณอยู่ปหนึ่งแต่คุณต้องการไปฟังความรู้ระดับมหาวิทยาลัยเพราะคุณบอกว่า อ่านออกเขียนได้แล้วนะเข้าใจตรงนี้ถ่องแท้แล้ว ขอเข้าไปนั่งร่วมแจมได้ไหมอ่ามหาวิทยาลัยนั้นยังไม่สอบ final นะคะเพียงแต่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยนะคะเพิ่งจะเพิ่งสอบเทอมแรกเอาแค่สอบเทอมแรกดูคุณลองเข้าไปนั่งแจมสิ คุณเอาตัวคุณวัดดู อันนี้แม่แม่ตะวันยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจน ว่า คุณจะสามารถเข้าใจเนื้อหาของมหาวิทยาลัยในขณะนั้นได้หรือไม่เช่นเขาสอนเรื่องฟิสิกส์เคมีหรือนะคะหรือ ภาษาอังกฤษเฉพาะวิชาหรือนะคะหรือความรู้ระดับของผู้ที่กำลังเรียนในกำลังเรียนในขณะนั้นๆนะคะกับความรู้ของชั้นปหนึ่ง ที่กำลังเริ่มผสม กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในแล้วนะคะกับอันนั้นเขาผสมอักษรเรียบร้อยแล้วผสมกันกรวบ การรวบคำเรียบร้อยแล้วการควบกล้ำของคำเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ปหนึ่งเนี่ยกำลังเริ่มเริ่มที่จะจดจำว่า อันไหนคือกอไก่อันไหนคือขอไข่ใช่ไหมในปัจจุบันเนี้ยเขาให้เรียนก่อน อายุนะคะอาอาจจะอ่านได้เขียนออกเรียบร้อยแล้วล่ะพอขึ้นปหนึ่งแล้วทีนี้ ขึ้นปหนึ่งยังไงมันก็ยังผสมคำอยู่สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอืสระอุสระอูเอามารวมกันนะคะเป็นการควบกล้ำนะเป็นยังไงเหมือนกันไม่ต่างกันเลยค่ะ นะคะไม่ต่างกันเลยธรรมะก็เช่นกันผู้ปฏิบัติก็ธรรมก็เช่นกันผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีขั้นของเขานะคะเพราะฉะนั้น คุณต้องคิดให้ดีนะคะว่า คุณจะไปใช้ความรู้เขาได้ไหมนะคะคนที่เรียนสูงกว่ามาคุยกับเด็กปหนึ่งย่อมเข้าใจว่าหนูตัวนี้หนูต้องเขียนอย่างนี้นะลูกตัวนี้หนูต้องเอ่อกอไก่กานี่คือตัวอะไรลูกตัวกาอ่ากอไก่ใช่ไหมกออากออาต้องเอาสระอามานะลูกนี่คือการ มหาลัยสามารถสอนปหนึ่งได้ถูกไหม แต่ถ้าปหนึ่งไปเรียนกับมหาลัยจะเอาอะไรมาสอน นะ แม่ตะวันอยากรู้จะเอาอะไรมาสอน อะ จะไปบอกว่านี่ไม่ได้นะอย่างนี้เขาเนี่ยไม่ได้เนี่ยคุณลอง ตั้งจิตคุณสิดูดีๆทำใจให้สบายแล้วเอาตัวนี้มารวมตัวนี้เอาตัวนี้มารวมทั้งๆที่มันไม่จริงอ่ะ แล้วคุณจะกล้ารวมไหมอ่ะ นะคะแม่ตะวันเห็นแล้วอดไม่ได้เพราะบางคนบอกสนใจค่ะอยากจะไปเรียนค่ะ นะคะมันเรียนไม่ได้ นะคะความรู้บางอย่างมันเรียนไม่ได้การทำให้ตัดกิเลสตัณหามันเรียน